ซ้ำ
สวัสดีครับ ผมนายกรกฤต กาฬพันธ์ครับชฟ3/5วันนี้มาต่อวงจรไฟฟ้า1ขอเป็น GC แล้วกัน ไฟเข้านี่ นี่ ออก neutral กูไล่อย่างนี้เลยเหี้ย โอ้ยครอบที่ใช่ไหม เข้า neutral ครับ ต้นก็ไปนี่ เข้าสวิตช์ ครับสวิตช์ไป K1 สวิตช์ไป K1 นี่ปั๊บ จาก K1 ไป neutral ปั๊บ neutral นี่ปั๊บ ต่อไปก็เป็นไฟเข้า K1 นี่ตัวเปิด ออกไปหา Y 2.2ตัวนี้ 2.2 ก็ neutral
นี่อะไรวะ
ก็ neutral 2.2
น้อยเดียวเพื่อน
neutral ปั๊บ
ไม่เมื่อกี้ซื้อต่อซื้อที่นอก
neutral แล้วก็
เขานี่
ไฟเข้าไปหา
ผมวางเข้านี่
B1 B1 คือนี้ ปั๊บแบบเปิด
แล้วมันแม่กัน
ปั๊บ
แม่กัน
ไฟ ไปหา K2
เอาได้เหรอ
ปั๊บ K2 คือนี้ ปั๊บ K2 ไปที่
จำนวนเนี่ย
neutral
ดีวะ
neutral นี่
ได้ยัง ต้อง
ปั๊บ neutral
สวัสดีครับผมนายศิวัฒน์อภาวะชป3 7เลขที่2ครับวันนี้วงจร 3ครับ
ก็ไปที่ ไฟ เข้า K2 ขาเปิด ปั๊บ K2 ขาเปิด แล้วก็ไปหา 1.2 2 นี่เปิดปั๊บ 1.2 นี้เข้า neutral ไฟอย่างนี้แม่ง neutral แล้วก็ ไปหา A1 เปิดนี่คือ A1 ก็ไปหา neutral ไม่ใช่ไปหา นี่ 2.3 ครับ ก็ ไปที่ neutral จบเรียบร้อยตื้อถ่ายตื้อ มันจะเห็นบอสนะ นี่ถ่ายนี่นี่ครับ
No.
นี่แหละนี่ได้แล้วเว้ย ครับโอเคตื้อหยุด